โหลโหลได้ยินหรือเปล่าครับ ได้ยินกด1ไม่ได้ยินกด2โอเคได้ยิน คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพูดสดนะครับไม่มีการเตรียมสคริปต์ทั้งนั้นผมพูดสด ครับ คืองี้เว้ย วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การโดนล้อแต่ไม่ใช่โดนล้อฉายานะครับ โดนล้อคนที่ชอบ ใช่ ปกติเข้ามาแบบโดนล้อฉายาแบบโอ้โห แดงไมเล่ แต่คือ วันนี้ผมมา ด้วยประสบการณ์การโดนล้อคนที่ชอบ และถามว่าผมโดนล้อคนที่ชอบแล้วทำไมผมต้องเอามาเล่า เพราะมันไม่ใช่แค่คนเดียวครับ มันเยอะมากๆผมไม่ใช่คนเจ้าชู้นะครับแต่ผมโดนล้อเพราะมูลเหตุอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เอาล่ะงั้นไปเราไปฟังกันเลย เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ตอนป.2 ครับคือ ผมไป คุยกับเพื่อนคนหนึ่งเขาชื่อผักบุ้งใช่ ผมโดนล้อเพราะว่าผมไปยุ่งไปคุยกับเขาโดยเขาเนี่ยเป็นคู่แข่งแบบด้านการเรียน คู่แข่งเรื่องเรียนกับผมใช่ แล้วผมก็โดนล้อหาว่าชอบกัน แม่งฉายแววตั้งแต่ป.2 เลย <laughs> โรงเรียนนี้แม่งเด็กโรงเรียนนี้แม่งเถื่อนว่ะ แต่ไม่ใช่โรงเรียนปัจจุบันที่ผมอยู่นะ นั่นแหละ และผมก็ปฏิเสธไปครับว่าผมไม่ได้ชอบ ผมก็แค่เฮ้ย ก็แข่งกันนะแข่งกันเรียน หลังจากนั้นหลังจากจบป.2 ครูเขาก็เห็นว่าผมเฮ้ยเรียนเก่งนะควรไปเรียนในเมืองจะดีกว่า ผมก็เลยย้ายโรงเรียนมาอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งตอนป.3 เป็นโรงเรียนในเมือง พอย้ายมาปุ๊บ หลังจากนั้นไม่นานแบบ ผมโดนอีกแล้ว เพื่อนคนนั้นชื่อนาดา นะครับ ใช่ คือสาเหตุที่ผมโดนล้อก็ ผมชอบไปแกล้งเขาเพราะแกล้งแล้วสนุกดี <laughs> ทำไมผมเป็นคนชั่วแบบนี้วะ แกล้งแล้วสนุกดีใช่ จากนั้นผมก็โดนล้อผมก็ปฏิเสธไปเหมือนเดิม แล้วก็ได้แก๊งเดอะแก๊งใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อยู่กับคนนั้นแหละป.3 จบไปอย่างง่ายดายนะครับไม่มีอะไร ขึ้นมาป.4 โดนล้ออีกแล้ว ใช่ผมโดนล้ออีกแล้ว คนแรกเขาชื่อพลอย ผมโดนล้อด้วยอะไรผมก็ยังไม่รู้ ผมแทบไม่เคยเจอเขา ไม่เจอเลย อยู่ดีๆเอ้ย เฮ้ยฟิล์มแอบชอบพลอยหรือเปล่าเฮ้ยฟิล์ม เฮ้ยคบกับพลอยอยู่หรือเปล่าผม ที่ยังไม่รู้ว่าพลอยคือใครวะ เฮ้ยพลอยคือใคร ผมไม่รู้ ใช่ แถมข่าวนี้แม่งยังไม่จบง่ายๆนะขึ้นป.5 แล้วแบบมันยังอยู่อะ จริงๆนะ ส่วนคนที่สอง คนนี้ชื่อก้าว เป็นเพื่อนสนิทผมอยู่ตอนณ อดีตจนปัจจุบันนี้ก็สนิทอยู่แหละสนิทอยู่ คนนี้ผมโดน ล้อ ว่าชอบเพราะผมไปแกล้งเขา ขอโทษขอโทษผมสำนึกผิดแล้ว ผมไปแกล้งเขาแต่ผมค่อนข้างจะแกล้ง เขาแรงไปหน่อยขอโทษครับขอโทษ ผมแกล้งเขาแรงไปหน่อย แล้วก็โดนล้อว่าเฮ้ยชอบกันหรือเปล่าอ่ะ ผมก็ปฏิเสธว่าไม่ ไม่ ไม่ใช่ผมปฏิเสธแล้ว ไม่ และสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ขึ้นมาป.5 ผม โดนล้ออีกแล้วคนใหม่ซะด้วย คนนั้นชื่อ ปิ่น ผมไปแกล้งเขาเพราะ เขาตัวเตี้ย ผมไม่ได้แบบผมไม่ได้นะแต่ผมแค่เห็นว่าแกล้งแล้วสนุกดีและหลังจากนั้นผมก็โดนล้อแต่ผมก็ปฏิเสธไปแล้วก็หายไปเลยข่าวนั้นป.5 ค่อนข้างจะไม่มีอะไรค่อนข้างจะราบรื่นในเรื่องนี้ ไปป.6 ครับ2 คน เฮ้ยผมดูเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะแม่งเปลี่ยนทุกปี <laughs> เปลี่ยนทุกปี นั่นแหละ แล้วผมโดนล้อแบบ อย่าให้รู้นะแบบใครเป็นคนเอาข่าวมาปล่อยอ่ะ ไม่สิ อย่าให้ใครรู้นะว่าใครเป็นคนกุข่าวอย่าให้ผมรู้นะใครเป็นคนกุข่าวป.6 ป.6 ผมโดนล้อ2 คนตามที่ผมบอกไป คนแรกชื่อโพ ใบโพ ล่า ใบโพ คนที่2ชื่อแพร ผมมั่นใจว่าเขาคงดูคลิปนี้อยู่ คนชื่อแพรนะ คนแรกใบโพเพราะผมสาเหตุที่โดนล้อ ผมสันนิษฐานว่าเกิดจากการที่ผมต้องไปทำงานศิลปะ งานประกวดร่วมกับเขานั่นแหละ ก็คุยกันปกตินะ แต่อยู่ๆข่าวมันก็ผุดขึ้นมาอยู่ๆแบบผมก็โดนล้อ และทุกคนที่ผมโดนล้อปุ๊บตอนแรกคือสัญญาณจะขาดหาย สัญญาณจะขาดหายกันเลย หลังจากนั้นไม่นานก็จะกลับมาอีกครั้ง มาเป็นเหมือนเดิมมาในสถานะเพื่อน ส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อแพรผมโดนล้อเพราะผมไปอยู่ในแก๊งของคนที่ชื่อนาดาคนน่ะ แต่เป็นแก๊งใหม่นะ ใช่ผมโดนล้อเพราะผมไปยุ่งกับเขา คือผมผิดใช่ไหมใช่ไหม ผมผิดใช่ไหม นั่นแหละผมผิดแหละโอเคผมขอโทษผมผิดก็ได้นะ โอเคแต่สุดท้ายก็ ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนก็เชื่อมกันเหมือนเดิมจนตอนนี้ก็ ไม่ได้คุยกันเลย เกือบทุกคนด้วยนะไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ไม่มีเพื่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ม.2 ครับ ก็ย้ายโรงเรียนแล้วนะครับย้ายมาอีกโรงเรียนหนึ่ง คือว่าตอนม.1 อ่ะมันมีประสบการณ์อยู่ครั้งหนึ่งอ่ะที่ผมโดน ล้อ ไม่ใช่โดนล้อสิ โดนมาแกล้งบอกชอบ ใช่ นะฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นผมต่อแถวที่โรงอาหารเพื่อจะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปรับประทาน ครับ แล้วอยู่ดี คนนั้นน่ะที่ผมบอกเขา เหมือนโดนผลักมาแล้วเขาก็มาแบบ ใช้คำว่าซบแล้วกัน <laughs> ซบตัวผม <laughs> แล้วเพื่อนน่ะไอ้เพื่อนที่ผลักเขามาบอกว่าเฮ้ยนี่ ไอ้คนนี้ชอบเองนะเว้ยเฮ้ยเนี่ย ชื่ออะไรผมไม่บอกครับเดี๋ยวผมชิบหายเอา นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ หายไปเลยขาดการติดต่อไปเลย ผมแบบเฮ้ยผมดูเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยอ่ะแบบผมอยากถามมากเลยผมดูเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะฮะ จากนั้นยังไม่หมดครับยังไม่หมด อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่โคตรจะ masterpiece นะครับ ไม่ใช่ว่าโดนล้อว่าชอบนะแต่เป็นการสร้างขึ้นมา เป็นการสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมอยู่ในแก๊งเพื่อน3คนเป็นเพื่อนสนิทกัน ใช่ แล้ววันหนึ่งผมคิดพิเรนแบบแกล้งทำเป็นว่าแบบไม่ได้ยินเสียงอะ ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนคนหนึ่งอะชื่อนัทใช่แกล้งแบบไม่ได้ยินเสียง แล้ว เนี่ยผมก็แกล้งไปเรื่อยๆแบบทำไม่ได้ยินแบบเพื่อนอีกคนทักแบบก็เฮ้ยไม่ได้ยินเว้ยผมก็ตอบไม่ได้ยิน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มกุเรื่องขึ้นมาเฮ้ยแบบคนที่ฟิล์มชอบเฮ้ยชื่อออมนะเว้ย ไอตอนแรกผมก็ทนฟังอยู่แบบแกล้งไม่ได้ยินเหมือนเดิมแบบปิดไมค์ไปด้วยเลยอะแบบกลัวหลุดขำอะ นั่นแหละ จากนั้นสุดท้ายด้วยเหตุอะไรผมก็ตอนนี้ลืมไปแล้วทำให้ผมแบบ แม่งหยุดเถอะหยุดเถอะ หยุดเถอะไม่อยากรับฟังอีกแล้ว นั่นแหละและสุดท้ายมันก็กลายเป็นตราบาป กลายเป็นตราบาปไป ผมก็โดนนั่นแหละโดนล้อ ถึงผมจะไม่ต้องกลัวแต่ผมก็กลัว ถึงผมจะไม่จำเป็นต้องกลัวแต่ผมก็ยังกลัว แต่ตอนปัจจุบันตอนนี้มันก็เป็นแบบเฮ้ยอะไรที่สนุกไปแล้ว เป็นเรื่องสนุกไปแล้ว แล้วก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์การโดนล้อว่าชอบของ PappleFilm คนนี้ อ้อลืมบอกไปครับรายการนี้จะมีชื่อว่ารายการ ฟิล์มอยากเล่าครับ ใช่ครับ รายการนี้ผมทำขึ้นทุกๆอาทิตย์ครับเพราะว่าเผื่อผมตัดคลิปไม่ทันผมจะเอาเรื่องเล่ามาเล่าแทน <laughs> หรือเรียกง่ายๆว่าขี้เกียจทำคลิปครับ <laughs> ขอโทษครับ ผมจะเอาเรื่องเล่าทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งมาเล่าในทุกๆสัปดาห์ของวันอาทิตย์ นะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดระฆังและอื่นๆกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของ PappleFilm ครับและสำหรับวันนี้ เจอกันในวันที่เราเจอปืนนะครับสวัสดีครับ